โอเค มาแล้วฮะ สี่ศูนย์แปด เสียเวลาเพิ่ม สิบ นาที แต่อาจจะลดเวลาได้หรือเปล่าไม่รู้ ก็คือจากการล้อหลีหนึ่งศูนย์เก้าที่วังกานั่นแหละครับ เมื่อกี้นี้ <laughs> โอเค มาแล้วครับ สี่ศูนย์แปด ไปที่สุดแค่นครสวรรค์ครับ ไปที่สุดแค่นครสวรรค์ฮะขบวนนี้ อ่า ฮะ อ๋อเหรอ อ่า
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีขบวนส่งรถสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
ฮะ จ้า
กราบเรียนผู้โดยสารสถานีที่หนึ่งเป็นรถท้องถิ่นเที่ยวรอบที่สี่ศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีนครสวรรค์
ฮะ
มีผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
อะไรนะ ไปนครสวรรค์ครับลุง
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดส่งผู้โดยสารสถานีคลองปรากฏ
ฮะ
สามขีดบึงบรเพชรปากน้ำโพไปทางสถานีนครสวรรค์ครับ
Good job ฮะ โอเค หกศูนย์ห้า ก็ได้เวลาออกฮะ หลีกสามขบวนรวด สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า และ สี่ศูนย์แปด ครับผม อ่า ไฟฉายทางนู้นนะฮะ คือ หกศูนย์ห้า อ่า หกศูนย์ห้า ก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่า แต่เสียเวลาเยอะอยู่นะฮะสำหรับ หกศูนย์ห้า บ๊ายบายครับ นู่นครับผม หกศูนย์ห้า ออกไปแล้ว อ่า อึ๊บ อึ๊บ สวยงาม